สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel วันนี้มาดูนี่พี่น้องวิธีการทลายรังปลวกจากใต้ดินนี่ ครับโดยใช้เครื่องแรงดันนี่ครับ ปักลงไปแล้วก็ทลายรังปลวก ก็ตรงไหนที่จะมีทางเดินของปลวกก็เครื่องนี้สามารถช่วยได้ครับนี่ครับ เรียกว่าจำกัดทางเดินของปลวกได้ดีเลยทีเดียว นี่หลักการ จะมีเครื่องอัดแรงดันเข้ามาแล้วก็ดูดน้ำยา ยิงไปที่พื้นดินเนี่ยครับ นี่ครับก็จะมีวาล์วปิดเปิด ส่วนถ้ามีทางปลวกเดินด้านใต้ดินมาก็จะเจอตัวน้ำยานี้ก็ จะสามารถฆ่าปลวกได้แล้วก็ไม่ไม่ทำให้ปลวกเนี่ยเดิน เข้าไปในตัวบ้านได้นี่ ก็บางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นครับไม่เคยเจอไม่เคยเจอ นี่ก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนี่ครับ วิธีการทลายรังปลวกนี่ครับ โดยการทลายในพื้นดินนี่ เดี๋ยวก็จะลงช่อง YouTube ไว้ให้ดูกันครับวิธีการทำงานของเขา นี่ครับ อืม นี่ ก็จิ้มลงไปน้ำยามันก็จะแพร่ แพร่ไปทั่วพื้น พอไปเจอทางรังปลวกหรือทางเดินปลวกมันก็ จะสามารถที่จะฆ่าปลวกได้นี่ครับ
อย่างนี้ดูแล้วดินปักลงป่ะ ถ้าไม่ลงก็ปักที่น่ะ
นี่ครับ
เออ
ครับครับพี่น้อง โอเคครับผมก็วันนี้มาเจอ วิธีการทำงานของการกำจัดปลวกอีกรูปแบบหนึ่งก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดูกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ